สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก มาดูกันว่าช่วงนี้ ดวงของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิก คือ เจ็ดเหรียญ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องสะสมเงินเยอะหน่อย เพราะเป็นไปได้ว่าคุณมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือมีการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นได้เช่นกัน หรือบางท่านก็กำลังรอคอยการเก็บเกี่ยวผลกำไรที่คุณได้ลงทุนไป สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ เดท อาจมีการสูญเสียคนที่อายุมากกว่า อาวุโสกว่า ญาติ หรือบางสถานการณ์ก็คือ อาจจะมีการจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือดวงตกแบบกระทันหัน คือดวงตกสุดๆ หรือการจบจากปัญหาหนึ่ง หรือเจอเหตุการณ์บางอย่างที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เดท สิ่งที่คุณคาดหวังสามเหรียญ ถ้าเป็นรายบุคคลก็คือการวางแผนอนาคตร่วมกัน ถ้าคนที่มีครอบครัวอาจจะมีการพูดคุยเจรจาตกลงกันสามีภรรยา ถ้าเป็นระดับผู้บริหารก็อาจจะพูดคุยวางแผนงานกับ กับลูกน้องผู้ถือหุ้นร่วมหุ้นอะไรประมาณนี้ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วสามไม้เท้า คุณรอคอยข่าวสารจากทางไกล ข่าวสารที่คุณส่งออกไป คุณรอคอยให้เขาตอบกลับมา หรือคุณกำลังขยาย กิจการงาน หรือคุณอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าของผู้นำที่จะต้องมีความเข้มแข็งและรับบทหนัก หรือการมองไปข้างหน้ามองไปหาอนาคตที่สดใส อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานสี่ไม้เท้า ชาวราศีพิจิก มีการสร้างบ้าน มีการลงทุนสร้างบ้าน สร้างบ้านใหม่ ปลูกบ้านใหม่ หรือการงานเริ่มมั่นคงดี หรือบางคนก็อาจจะมีไอเดียที่จะเปิดธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง จะมีความมั่นคงและจะได้เฉลิมฉลอง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ ราชินีไม้เท้า คุณจะต้องทำงานหนักมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีเจ้านายผู้หญิงให้ความช่วยเหลือ support คุณอยู่ หรือคุณจะได้พูดคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งที่มีเกียรติและให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณ หรือตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามถ้วย อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือบางคนก็อาจจะอยากจะเขาเรียกอะไรนะ สังสรรค์ มีการสังสรรค์เล็กๆน้อยๆบ้าง อาจจะเป็นเพราะช่วงโควิดเนาะ ต้องเว้นระยะห่างงดสังสรรค์ บางคนก็อาจจะนึกถึงการสังสรรค์เพื่อนฝูง ก็เป็นได้เช่นกัน หรือในที่ทำงานอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ไม่ค่อยลงรอยกัน สามถ้วยจึงมาอยู่ในสิ่งที่คุณต้องการการแก้ไข ไพ่คำแนะนำจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือก แต่คุณจะต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง ระหว่างความดีกับความชั่ว ให้เชื่อเซนส์ของตัวเอง สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจหนึ่งถ้วย การได้ผ่อนคลาย ได้มีการสังสรรค์เล็กน้อย กับเพื่อนฝูงครอบครัว หรือคุณคาดหวังที่จะพบรักครั้งใหม่ เจอรักแรกพบ หรือตัวคุณเองอาจจะคิดว่าคุณได้เจอรักแรกพบกับใครบางคนอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ไพ่ใบสรุปของคุณคือ The Moon ก็ยังมีความวิตกกังวล ยังเครียด หรือบางท่านอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น คุณอาจจะรู้สึกได้แต่ไม่ถึงกับมองเห็นด้วยตาเปล่านะ แต่คุณอาจจะรู้สึกได้หรือรับรู้ได้กับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือบางท่านเนี่ยแม่หมอขอเตือนว่าอาจจะอยู่ในภาวะซึมเศร้าเนาะ ก็พยายามอย่าอยู่คนเดียว ให้พบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูงบ้าง กับครอบครัวบ้าง มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาครอบครัวบ้าง ถึงเขาจะช่วยไม่ได้ แต่ก็ช่วยให้คุณผ่อนคลายได้อะนะ ชาวพิจิก ด้วยความปรารถนาดีจากแม่หมอเนาะ ถ้าใครที่อยู่ในช่วงกักตัวเก็บตัวแล้วมีปัญหารุมเร้าเนี่ย อาจถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ The Moon เพราะฉะนั้นให้หาเพื่อนคุย เพื่อไม่ให้ตัวเองเครียด โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำวิดีโอต่อๆไป บ๊ายบาย